สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้ครับนำเสนอกล้าพันธุ์ทุเรียนแดงอินโดนะครับทุเรียนเนื้อแดงท่านที่สนใจปลูกนะครับ ตอนนี้ทางสวนก็มีจำหน่ายอยู่ไม่มากนะครับเท่าที่เห็นนี่นะครับ นี่นะครับเท่าที่เห็นนี่นะครับนี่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 นะครับ ไปถึงนั้นนะครับแค่นั้นเองนะครับ ที่เป็นต้นเล็กๆนะครับ ที่เตี้ยกว่าต้นมูซันคิงครับที่สูงๆอยู่นะครับนั่นก็เป็นมูซันคิง เพราะนั้นท่านที่สนอกสนใจอยากจะได้พันธุ์ทุเรียน แดงอินโดแล้วก็มูซันคิงนะครับของทางสวนคนเกษตร ก็ติดต่อสอบถามมาทาง ID Line ได้เลยนะครับตอนนี้เป็นกล้าทุเรียนที่พร้อมปลูกเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะ แดงอินโดนะครับ แต่ โดยเฉพาะมูซันคิงนะครับโดยเฉพาะมูซันคิงท่านดูครับต้นใหญ่ต้นสวย นะครับต้นใหญ่ต้นสวยเลยทีเดียวนะครับ มูซันคิงนะครับส่วนแดงอินโดนะครับ ก็ลงปลูกได้เช่นกันนะครับลงปลูกได้เช่นกันเลยเป็นทุเรียนที่ ทนอึดเช่นเดียวกับมูซันคิงนะครับเป็นทุเรียนสายพันธุ์จากประเทศ อินโดนีเซียนะครับอยากจะได้ไปปลูกนะครับทักทายกันเข้ามา ตาม ID Line นะครับท่านผู้ชมครับใครช้าก็หมดแล้วหมดเลยนะครับ สำหรับท่านที่จองนะครับก็ ผมจะทยอยส่งให้นะครับ ก็จะเลือก ต้นที่พร้อมปลูกได้เลยนะครับ ส่งไปให้เพราะนั้นท่านที่สนใจปลูก ทุเรียนแดงอินโดและมูซันคิงติดต่อทักทาย มาได้เลยนะครับตาม ID Line ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ คลิปนี้ขอบคุณครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ